สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่ทางช่องมด Channel มดมัด Channel พร้อมกับช่องช่างเต่านำโชคนะครับผมครับคลิปนี้มาพ้อกันกับแอดมินเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมโทรตามตัวเลขสูตรคำนวณต่องวดของปู่นิรนามนะครับหรือว่าปู่ดอนอุดมนะครับปู่ขอเปลี่ยนนามนะครับเพราะว่าปู่นิรนามนี่มันมีหลายช่องแล้วอย่าง เอฟ ซี หลายๆท่านนี่นะครับเข้าใจผิดว่าเป็นปู่ผู้เดียวกันนะครับผมเพราะว่าตัวเลขแนวทางที่ให้มาแต่ละช่องนี่มันมันบ่คือกันนะครับ ปู่นิรนามเพิ่นก็เลยขอเปลี่ยนนามนะครับผมขอแบบบ่คือหมู่เลยนะครับเป็นปู่ดอนอุดมครับผมท่านผู้ชม ครับปู่ก็ขอเปลี่ยนนามนะครับผมก็ เอาตามประสงค์ปู่เลยนะครับผมเพื่อบ่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นปู่ผู้เดียวกันนะครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วนะครับของปู่นิรนามนะครับหรือว่าปู่ดอนอุดมนี่ที่ให้มานะครับเข้า เก้าสี่ครับผมตัวตรงๆเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันบ่ถือตัวเน้นมันไปเข้าตัวกันนะครับเนาะแล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหาของปู่นี่ โทรมาหาปู่นะครับว่าปู่ไปเข้าฝันอีกแล้วนะครับให้บอกซื้อหนึ่งสี่ ตรงๆบ่ต้องกลับนะครับผมเพิ่นได้เป็นหลายแสนแห้งนะครับ งวดที่แล้วก็ปู่ก็ไปเข้าฝันว่าซั่นว่า ให้ซื้อสี่ศูนย์ห้าแน่เด้อว่าซั่นเพิ่นก็ได้ไปหลายล้านนะครับเดี๋ยวงวดนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขของปู่นิรนามนำกันนะครับผมว่าปู่จะคำนวณสูตรออกมาได้เป็นตัวใดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ครับตัวเลขแนวทางทุกตัวทางทีมงานของเฮานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผิดถือกยว่ากันนะครับผมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจครีมนะครับตอนนี้แอดมินนี่จัดโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นของแถมนะครับในงานอันในเนื่องในวันเกิดแอดมินเองนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมไปจนถึงวันที่ห้าสิงหาคมนะครับสั่งครีมหนึ่งชุดในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเรามีของแถมให้นะครับสิเป็นนี่ยังกับไปรุ่นกันเอาเองนะครับแต่ว่ามูลค่านี่บ่ต่ำกว่าห้าสิบบาทอยู่แล้วนะครับก็ สิมีตั้งแต่ห้าสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมเป็นอาจจะเป็นครีมบำรุงผิวนะครับผมหรือว่าบำรุงหน้าจังซี่เป็นเครื่องสำอางจังซี่นะครับผมท่านผู้ชมจังใดก็ไปรุ่นกันเอานะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทมีของแถมนะครับเนาะครับกัน เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างแล้วนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวเฮาไปโทรหาปู่นิรนามนำกันหรือว่าปู่ดอนอุดมนะครับเนาะโอ้ยติดปากแต่ปู่นิรนามจังซั่นล่ะครับท่านผู้ชม อ่านะครับเดี๋ยวเฮาไปโทรหาปู่ดอนอุดมนำกันนะครับไปรับชมรับฟังว่าปู่จะคัดมาให้เป็นตัวใดนะครับในสูตรคำนวณต่องวดครับผมงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมครับเดี๋ยวเราไปโทรหาปู่นำกันเลยครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาโทรหาปู่นิรนามนำกันนะครับเนาะครับงวดที่แล้วกะเข้าชุดกันนะครับเข้าชุดกันบนนะครับผมที่เก้าซี่ตัวตรงๆนะครับผม รับบ่น้อปู่ นี่นะครับสถิติเก่า
เออ
นมัสการครับปู่
เออเออเจริญพรเจริญพร
เป็นจังไดเนาะครับอันได้ได้พ่อได้อยู่บ่ครับผม
ได้แล้วได้แล้ว
ครับผมอัน
ได้แล้ว
โอ้เขาเต็มเต็มเลยเนาะปู่
เออเขาเรื่องที่แล้ว อันลูกศิษย์ตัวมากกูมาขึ้นเขาซื้อเขาว่าได้ไปบอกเลขล่างที่สี่ตัวเดียวแล้วบอกกลับต้มเขาได้คนละสี่แสน
ครับ ครับปูก็ได้หลายแต่
เขาซื้อเพราะว่ามันงวดงวดที่สองงวดก่อนนั้นไปบอกเขาอันสี่ศูนย์ห้า
ครับ ครับมากงวดนี้ไปบอกหนึ่งซีอีก
ไม่เขายังไปบอกอยู่ท่านเออไปบอกเรื่องสี่ล่างอย่างเดียวท่านมัน มันที่ว่าบ่ได้หลายอย่างเดียวผมมาไปทั้งสี่แล้วว่าสี่มันยากนะก็เลยซื้อกันกันไว้อยู่
โอ้ครับ เป็นจังไดมายากมาทั้งบนทั้งล่างเลยซี
ได้อยู่
เออ
งาน
โอ้กะเข้าตัวตรงๆเนาะปูเขา
เอาเอาวันนี้จะเอาเอา
อันใดก็ครับปู
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเฮ็ดไว้แล้ว
ได้แล้วมันบ่ครับโอเคครับปู
แม่น
พร้อมแล้วครับ
เอาเรียกบนนี่
ครับผม
สามห้า
บนบ่ครับ
สามห้าเจ็ดห้า
สามห้า เจ็ดห้าครับ
เออสองตัวนี้เป็นตัวเด่นไว้เลยเนี่ย
ครับเป็นตัวเด่นบ่ครับสามห้าเจ็ดห้านี่
แม่นเออสามห้ากับเจ็ดห้าเป็นตัวเด่นบัดนี้ตัวกันบัดที่นี่
ครับ ครับผม
สองสี่แปดสาม
สักครู่เด้อครับปู ตัวกันสองสี่บ่ครับแปดสาม
เออแปดสามแล้วก็แปดสองเก้าสามแค่นี้แหละตัวกัน
แปดสองเก้าสามนะครับ
แม่นมันนี่ล่างมาที่นี่
ครับผม
ล่างนี่มี สองเจ็ดเก้าเจ็ด
สองเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดแปดสามนี่เป็นตัวเด่น
ห้าเจ็ดแปดสาม ตัวเด่นเบิดเลยนะครับ
แล้วก็ เออตัวตัวเด่นสองตัว ตุ้มหนึ่งบเด่นบัดนี้ก็เจ็ดสาม
เด่นเด่นตัวใดเนาะครับปู
เด่นเด่นแปดสามกับห้าเจ็ด
เด่นแปดสามกับห้าเจ็ดนะครับ
เออบัดนี้เจ็ดสามกับ ศูนย์สอง ซุ่มกันหมด
แล้วก็เจ็ดสามศูนย์สองบ่ครับ
มันมีเลขอย่างละหกชุดเออมันมีเลขอย่างละหกชุด
ครับผม
ล่างดับสนิทเลยวันนี้ หกก็
ล่างดับหกบ่ครับ
เออดับสนิทเลยคือหกบนนี้บนดับสนิทเลยนี่คือ หนึ่ง
บนดับตัวใดครับปู
บนดับ บนดับสนิทคือหนึ่งหนึ่งมามา
บนดับหนึ่งนะครับ
ทุกหลัก เนี่ย
ครับผมสามตัวมีให้บ่ครับปู
เลข เลขแล้วว่านี่ ว่านี่มีสอง สองกับเจ็ด
หลักร้อยสองกับเจ็ดนะครับ
เออสองกับเจ็ด
ครับผม ปูจับสามตัวให้นี่ก็สองสามห้าเจ็ดสามห้านี่บ่ครับปู
แมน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 
โอ้เอาเอาหลักร้อยนี่มาจับใส่ตัวเด่นเนาะครับปู
เอาหลักร้อยมาใส่ตัวเด่นมันเออหลักร้อยมาใส่ตัวเด่นมันมันติดเป็นเลขสี่ชุดเนาะ
ครับผม โอเคครับผม
เออมันจะมันจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ
เป็นแล้วเรียกว่าอันที่เรียนเจ๊แดงคือว่าได้หลายแสนแต่
โอ้ยบ่บ่ได้ถึงขนาดนั้นนะปู่อั่นลูกชายลูกชายเพิ่นบอก อันขี่รถไปอันเพิ่นเว้านำแม่เพิ่นว่าอั่นเก้าสี่ห้าว่าซั่นน่ะ
ว่า
แม่เพิ่นก็เลยไปซื้อ
โอ้ ที่อันที่ อ่ามึงไม่คิดดูที่ว่ามันบอกสองเที่ยวกันว่า
ครับเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าว่าซั่น
อ่า
แม่เพิ่นก็เลยว่าไปเออไปซื้อไว้แน่ว่าซั่นซื้อไว้อั่นร้อยเดียวเลขสามตัวโตด
แต่ว่าอันแม่เฒ่านี่บ่ได้หลายก็โทษว่าได้แต่ที่ที่เดียวเน้นๆเนาะ
ก็เพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับผม
เราฝันอย่างนั้นแล้วว่าเราฝันเนี่ยให้เราคิดว่าอย่างว่าสิบสี่สี่อยู่นะ
ครับ ครับ เพิ่นเพิ่นก็ได้หลายอยู่ปู่
แล้วบอกงามแบบ เออ
ตัวเลขก็ตามนี้เลยนะครับปู่
บอกไว้ใกล้แล้ว ใกล้แล้วบอกเงี้ย
อันเฮ็ดไปเรื่อยๆครับปู่ตอนนี้บ่ทันอยากเลงใจพ่อปานใดเพราะว่า
บอกเฮ็ดไปเรื่อยแล้วมันดีแล้วล่ะเฮ็ดมันมันบ่ได้
<laughs>
ปีเดียวดอก
ครับผม
แล้วปีนี้เอาละสร้างปีนี้เอาคนกบเอานั่นเอานี่ก่อนพวกกันนี่แหละ
ครับ อันเฮ็ดเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปครับปู่บ่ได้ไปโหมใส่เที่ยเดียวนะครับ
เอาละ เออเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพอเงินเฮาเฮาเฮาไปทุ่มเลยทีเดียวมันสิบ่มีเงินเหมือนน้ำสิชัดนะ
ครับผมแม่นอยู่หรอกครับมันห่วงห่วงเรื่องนี้แหละครับ
เออ เออเฮ็ดไปเรื่อยๆมีมีก็เฮ็ดบ่มีก็บ่เฮ็ดจังซี่นะมีก็เฮ็ดไปจังซี่นะ
ครับ ครับผม
มันมีดอกเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดงานอยู่ตลอดมันก็ต้องมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะแต่ว่า
ครับ
บ่ได้หน่อยก็ได้หลายเมื่อเดี๋ยวมันพูดต้องสิโป๊ะเที่ยวเดียวเขาต้องเฮ็ดหลายเลยนะ
ครับ
ก็คือว่าได้หลายล้านคือเขาเจ้าแน่เนาะ
แม่นอยู่ดอกปู่อั่นถึงว่ามามาจักแสนก็ยังดีนะ <laughs> ครับ
แม่นอันนี้มันสองสามหมื่นสองสามหมื่นหาคุณออกก็เหลือหมื่นกว่าบาทแค่บ่ล่ะมันก็บ่ไหวเลยบ่ล่ะ
ครับ
เออเรื่องนี้จัดเอาโอเคได้ปังๆเฮงๆเรื่อยๆหมด
อันปูปูสิเปลี่ยนนามบ่ครับ <coughs> ปูสิเปลี่ยนนามจากจากปู่นิรนามนี่เป็นปู่ดอนอุดม
เออบ้า แม่นถูกต้องถูกต้องเพราะว่าปีนี้นั่นมันหลายแล้วนะมันคือไม่ใช่หลายเป็นปียาวที่เดี๋ยวมันว่า
ครับ โอ้ย่านย่าน เอฟ ซีเพิ่นสับสนเนาะครับปู
แม่นมันสิรับมันมีหกปีนี้นั่นเนี่ย
โอเคครับกะซันเปลี่ยนนามปูเป็นปู่ดอนอุดมเนาะครับผม
เออโอเคว่าว่าว่า เออว่า เออปีดอกลูกดอกว่าไอ้ที่เขาจะนำ
ครับผม
เอาโอเคขอให้ปังปังเฮงๆได้หลายๆงวดสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับปู อ่านะครับท่านผู้ชม ปูค่ะขอเปลี่ยนนามนะครับ เพราะว่า ปู่นิรนามนี่ มันมีหลายช่องหลายสำนักนะครับ เอาไปลงแล้วก็ ปูปู่นิรนามนี่ก็บ่แม่นคนคนเดียวนะครับ ผมก็ มันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางที่ให้มานี่ มันมันคนละแนวทางนะครับ ผมมันคนละตัวเลข อาจจะทำให้ เอฟ ซี บางคนนี่สับสนกันได้นะครับ ว่าแม่นปู่นิรนามเดียวกันบ่นะครับ ผมปู่ก็เลยขอเปลี่ยนนามครับ ผมเป็นปู่ดอนอุดมเนาะครับเนาะ ครับผมเอาเข้ามาเบิ่งตัวเลขของปู่ดอนอุดมนะครับ ผมตอนนี้ใส่ชื่อเป็นชื่อปู่ดอนอุดมแล้วนะครับ ผม ครับงวดนี้ปู่ให้มาครับ ในแนวทางนะครับ บนครับผม บนจับคู่มาให้ครับมีสามห้ากับเจ็ดห้าอันนี้เป็นตัวเด่นเด้อครับท่านผู้ชม ตัวใดที่ตีกรอบไว้นะเป็นตัวเด่นนะครับเนาะครับชุดกันบนมีสี่ชุดครับมีสอง สี่ แปด สาม แปด สองแล้วก็เก้า สามครับผมท่านผู้ชม ครับแนวทางล่างครับ ล่างปูไหมามีสอง เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สามนะครับเจ็ด สามแล้วก็ศูนย์ สองครับผมปูเด่นให้ที่ห้า เจ็ดกับแปด สามครับอันนี้เป็นแนวทางล่างนะครับผม ครับส่วนเลขดับครับผม ดับล่างนะครับดับสนิทเลยคือหกนะครับผมหกไม่มาล่างแน่นอนนะครับ ส่วนดับบนครับผมปูไหมาหนึ่งครับ บนดับหนึ่งไม่มาแน่นอนนะครับผมล่างดับหกบนดับหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม ครับหลักร้อยครับผมมีสองกับเจ็ดนะครับให้ไปประกบใส่กับตัวเด่นบนนะครับก็จะได้สอง สาม ห้า สอง เจ็ด ห้านะครับแล้วก็เจ็ด สาม ห้าแล้วก็เจ็ด เจ็ด ห้านะครับผมอันนี้เป็นแนวทางบนล่างนะครับชุดสามตัวตรงนะครับผมของปูดอนอุดมนะครับผมหรือว่าปู่นิรนามเนาะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเราตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ครับตัวเลขทุกตัวทางทีมงานของเรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมผิดถือกยาว่ากันเด้อครับท่านผู้ชม นะครับเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้นะครับผม ครับ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปน้ำกันนะครับผมในงวดนี้ปลดหนี้ปลดสินไปน้ำกันครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ